สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและพระอาจารย์ ถวายพระอักษรภาษาจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท
วันที่ 9 เมษายน 2568 เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลรูมเอ โรงแรมไชน่าเวิลด์ กรุงปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้อดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท และมีพระราชปฏิสันถารอย่างใกล้ชิด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระอักษรภาษาจีนมาเป็นเวลานานกว่า 30 ปี มีพระอาจารย์ถวายพระอักษรจีนที่รัฐบาลจีนจัดถวายหลายท่าน เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระอักษรภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งเมื่อปี 2544 และมหาวิทยาลัยปักกิ่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศจีน จะทรงพบกับอดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ภาษาจีนมิได้ขาด เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ในพระราชจริยวัตรอันงดงามและสมควรเป็นแบบอย่าง จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง กงสุลใหญ่ไทย อดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน ตั้งพระกระยาหารกลางวันถวาย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงเชิดสิงโต การแสดงอุปรากรจีน วิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติประมวลภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่ปี 2524 จนถึงครั้งล่าสุด พร้อมคำกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล ของอดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน การขับร้องเพลงเถียนมี่มี่จากคณะพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน การแสดงประกอบเพลงเป่ยจิงฮวนหญิงหนีของเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและกงสุลใหญ่ไทยในจีน และการแสดงประกอบเพลงเชิงรื่อจู้ฝูเพลงอวยพรวันเกิดของข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เวลา 14:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง ตั้งอยู่ในเขตทงโจว ทางฝั่งตะวันออกของกรุงปักกิ่ง สร้างปี 2562 เปิดเมื่อปี 2566 อาคารประกอบด้วยห้องโถงส่วนกลาง อาคารนิทรรศการและทางเดินริมน้ำ ออกแบบตามองค์ประกอบ 3 ประการของคลองโบราณจีน ได้แก่ ลำเรือ ใบเรือและน้ำ หลังคาอาคารมีรูปทรงคล้ายใบเรือพิพิธภัณฑ์นำเสนอประวัติศาสตร์ การสร้างคลองของแต่ละสมัย วิวัฒนาการเส้นทางน้ำจนถึงปัจจุบัน กลางห้องนิทรรศการแสดงตัวอย่างวัตถุสิ่งของแต่ละสมัยเกี่ยวกับการสร้างคลองใหญ่ นิทรรศการคลองใหญ่มี 3 ส่วนได้แก่ คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง นครหางโจว คลองใหญ่ราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถัง และคลองเจ้อเจียงตะวันออกเชื่อมกับแม่น้ำหลัก 5 แห่ง คือแม่น้ำไห่เหอ แม่น้ำหวงเหอ แม่น้ำหวยเหอ แม่น้ำแยงซีเกียง และแม่น้ำเฉียนถัง มีประวัติศาสตร์กว่า 2,500 ปี ระยะทางกว่า 3,200 กิโลเมตร เป็นคลองที่ยาวและใหญ่ที่สุดในโลก คลองใหญ่เชื่อมภาคเหนือและภาคใต้ เผยแพร่วัฒนธรรมและความกลมกลืนทางชาติพันธุ์ ส่งเสริมการติดต่อแลกเปลี่ยนระหว่างจีนกับต่างประเทศ และทำให้ปักกิ่งเดิมเป็นเมืองชายแดนในภาคเหนือ กลายเป็นเมืองหลวงของประเทศ นิทรรศการมี4ห้อง เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้ครบถ้วน ผ่านการจัดแสดงหลายรูปแบบอาทิ ภาพรวมการขุดคลองสมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยราชวงศ์ต่างๆ จากภาคใต้สู่ภาคเหนือ ความสำเร็จของคลองใหญ่ในราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถังที่เชื่อมภาคเหนือและใต้ของจีน มีเมืองหลวงเป็นศูนย์กลาง ขยายไปถึงเมืองจัวจุ้นหรือกรุงปักกิ่งทางด้านเหนือ และเมืองหมิงโจวหรือเมืองหนิงโปทางด้านใต้ เป็นการเชื่อมต่อคลองใหญ่ครั้งแรกอย่างสมบูรณ์ ระหว่างที่ราบภาคกลางกับพื้นที่กรุงปักกิ่งในปัจจุบัน คลองนี้จึงเป็นเส้นทางหลักที่จักรวรรดิสุยและถังใช้ขนส่งทหารและเสบียง ช่วยสร้างเมืองหลวงและพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการขนส่ง ในช่วงเวลานั้นกรุงปักกิ่งเป็นเมืองด้านการทหาร ต่อมากลายเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและวัฒนธรรม มีความเจริญและคนเข้ามาอยู่จำนวนมาก ต้องการอาหารและสินค้า การขนส่งทางน้ำมีความสำคัญ และเป็นช่วงบุกเบิกสร้างคลองใหญ่ในรุ่นต่อมา สมัยราชวงศ์หยวน ปรับเส้นทางให้คลองใหญ่เป็นเส้นตรงขึ้น และสร้างแม่น้ำทงหุยให้เรือขนส่งจากทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงล่องไปถึงทะเลสาบจีสุยฐานในเมืองหลวงต้าตูได้โดยตรง และเชื่อมต่อคลองใหญ่ปักกิ่งหางโจวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อความสะดวกในประเทศและการติดต่อกับต่างประเทศทำให้วัฒนธรรมประเพณีของเมืองหลวงขยายไปพื้นที่ตามแนวคลอง คลองใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางขนส่งอาหาร แต่ยังนำวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมมากรุงปักกิ่ง จนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของประเทศ และช่วงการเปลี่ยนแปลงคลองใหญ่ ทุกฝ่ายร่วมมือกันปรับปรุงและก่อสร้างคลองใหญ่ในกรุงปักกิ่ง ต่อมาได้ปรับปรุงคลองใหญ่ และทำโครงการผันน้ำและจ่ายน้ำในเขตเมือง กลายเป็นระบบชลประทานน้ำของเมืองหลวง รัฐบาลเห็นการบริหารจัดการแม่น้ำและทรัพยากรน้ำเป็นเรื่องใหญ่ คลองใหญ่ได้รับการฟื้นฟูและพัฒนาอย่างเป็นระบบ ทำให้ภัยพิบัติจากน้ำท่วมและภัยแล้งแทบหมดไป และสามารถพัฒนาเมืองและชนบท ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรทัศนียภาพ จุดเหนือสุดของคลองใหญ่อยู่ในเขตทงโจว เป็นจุดชัยภูมิสำคัญที่แม่น้ำห้าสายมาบรรจบกันพื้นที่นี้มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง จนถึงปลายราชวงศ์ชิง ในฐานะด่านปลายทางการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าว ธัญพืชและไม้ จากภาคใต้ของจีนสู่กรุงปักกิ่ง ปีค.ศ. 2008 เทศบาลกรุงปักกิ่งได้ดำเนินโครงการก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำเป่ยกวน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและก่อสร้างประตูกั้นน้ำ คลองใหญ่มีบทบาทต่อการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศเป็นเส้นทางเชื่อมภาคเหนือและภาคใต้ของจีน เกิดการค้าขายกระจายความเจริญสู่เมืองต่างๆที่คลองผ่าน และเชื่อมวัฒนธรรมภูมิภาคต่างๆ วิถีชีวิต ประเพณี ภาษา อาหาร และศิลปะ คลองใหญ่ยังเป็นเส้นทางชีวิตที่หล่อหลอมจีนให้เข้มแข็ง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ปัจจุบันการคมนาคมทางน้ำในประเทศลดบทบาทลง แต่รัฐบาลจีนยังให้ความสำคัญ ดูแลรักษาเป็นมรดกล้ำค่าที่บรรพบุรุษฝากไว้ ปัญหาใหญ่ในอดีตของจีน คือเส้นทางน้ำที่ไม่เชื่อมกันในภูมิภาคต่างๆ ขนาดคลองที่เล็ก ปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วม ทำให้การติดต่อซื้อขายยาก จีนพยายามมาโดยตลอดตั้งแต่อดีต การคมนาคมมีอิทธิพลต่อชีวิต ความเป็นอยู่ ความเจริญทางวัฒนธรรมเกิดจากการติดต่อ การสื่อสารความคิดต่างกัน วิถีชีวิตแต่ละพื้นที่ เกิดวัฒนธรรม การผสมผสานจะไม่เกิดขึ้น ถ้าการคมนาคมไม่สะดวก วิศวกรรมการจัดการกับสายน้ำทำให้น้ำเชื่อมต่อกัน ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างกำแพงเมืองจีน น้ำเป็นของเหลว การบังคับเส้นทางน้ำ แม่น้ำให้ไหลผ่านสภาพภูมิประเทศที่ต่างกันเป็นเรื่องยาก การจัดการสายน้ำเป็นกระบวนการวางแผน ออกแบบ และควบคุมการไหลของน้ำ โดยวิธีทางวิศวกรรม เกิดวิทยาการใหม่ๆ เป็นประโยชน์มาถึงปัจจุบัน เวลา 19 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปหอสมุดเมืองปักกิ่ง เป็นหนึ่งใน3โครงการก่อสร้างหลักของศูนย์บริหารเมืองปักกิ่ง เปิดเมื่อปลายปี 2566 เป็นหอสมุดที่ทันสมัย สถาปัตยกรรมโดดเด่นด้วยแนวคิดป่าแห่งความรู้ ออกแบบร่วมกันระหว่างบริษัทของนอร์เวย์และจีน ผสมผสานความทันสมัยและความร่มรื่น โถงกลางมีเพดานสูงโปร่งสบายได้แรงบันดาลใจจากต้นแปะก๊วย ผืนป่า ภูเขาและธรรมชาติของจีน ทำให้ผู้ใช้บริการผ่อนคลาย เหมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้บนภูเขา โถงอ่านหนังสือขนาดใหญ่มี 2,400 ที่นั่ง มีหนังสือหลายประเภทกว่า 8 ล้านเล่ม ระบบยืมคืนหนังสืออัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์และ AI พร้อมอุปกรณ์อ่าน e-books และฐานข้อมูลออนไลน์ โต๊ะอ่านหนังสือมีอุปกรณ์แท็บเล็ต แสดงข้อมูลสมาชิกและข้อมูลที่เคยสืบค้นมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ โคมไฟส่วนตัว และสิ่งอำนวยความสะดวก โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเอกสารมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เป็นที่แรกของจีนที่เปิดให้ผู้อ่านเข้าถึงเอกสารที่เกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน ผ่านการใช้เทคโนโลยีการแสดงภาพ มีหัวข้อหลักคือวัฒนธรรมเมืองหลวงโบราณ วัฒนธรรมสีแดง วัฒนธรรมปักกิ่ง วัฒนธรรมนวัตกรรม มีหนังสือประมาณ 20,000 เล่ม หอสมุดให้ความสำคัญกับเยาวชน มีห้องสมุดสำหรับเด็ก พื้นที่ 4,000 ตารางเมตร 300 ที่นั่ง มีโรงภาพยนตร์และฐานข้อมูลแอนิเมชันออนไลน์ แบ่งพื้นที่เด็กเล็กและเด็กโตตามรูปแบบการอ่านของแต่ละช่วงวัย มีบริการสายรัดข้อมืออัจฉริยะ ให้เด็กใช้ตอบคำถามทดสอบความรู้ จากการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสะสมคะแนน ทำให้เด็กสนุก อยากเรียนรู้กิจกรรมต่างๆของห้องสมุด ชั้น 3 เป็นพื้นที่อ่านหนังสือและมุมถ่ายภาพที่ได้รับความนิยมเพราะมองเห็นทัศนียภาพจากมุมสูงของโถงกลางอาคารที่เป็นต้นไม้ ส่วนชั้น 2 เป็นศูนย์หนังสือหายากและเอกสารโบราณ เช่น ห้องอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์หนังสือคลาสสิกปักกิ่ง และมุมอนุรักษ์หนังสือหายาก วิธีการบูรณะหนังสือโบราณเพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นต่อไปได้ศึกษา และจัดกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม กระตุ้นความสนใจของประชาชน และสร้างความผูกพันกับวัฒนธรรมจีนดั้งเดิม มีพื้นที่ Virtual Reality สำหรับการเรียนรู้แบบ Immersive โต้ตอบกับผู้อ่าน บรรณารักษ์ และผู้เชี่ยวชาญในโลกออนไลน์ สามารถพูดกับ AI อัจฉริยะที่สืบค้นและประมวลผลได้รวดเร็ว การพัฒนาของจีนมุ่งเน้นประเด็นการพัฒนาคนเป็นอันดับแรก การพัฒนาคนต้องรู้อดีต ศึกษาปัจจุบันและวางแผนสำหรับอนาคต การค้นคว้าหาความรู้เป็นหน้าที่ของห้องสมุดและวิชาการต่างๆ ที่ต้องเรียนรู้ นี้คือการศึกษาที่แท้จริง ไม่ใช่ศึกษาตามหลักสูตร แต่ทำให้หลักสูตรมีชีวิต ด้วยเครื่องมือต่างๆ เป็นการศึกษาที่ทำให้อยากรู้มากขึ้น ไปค้นคว้าต่อ ทำให้คนมีสติปัญญา มีความรู้ไปพัฒนาส่วนอื่นๆของประเทศต่อไป รัฐบาลจีนเห็นความสำคัญของการพัฒนาคน เมื่อคนมีความรู้จะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ เยาวชนคือบุคลากรสำคัญของชาติในอนาคต การให้โอกาสทางการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ หอสมุดเมืองปักกิ่งเป็นส่วนสำคัญที่ส่งเสริมการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชากร และขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้บริหารการศึกษาไทยควรจะได้พิจารณาดู โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สถานีตำรวจภูธรหนองจิกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอหนองจิกซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 7 และ 25 กุมภาพันธ์ วันที่ 10 และ 14 มีนาคม 2568 พร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบ จากนั้นเดินทางต่อไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4411 อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 60 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอสายบุรีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 8 17 19 และ 26 มีนาคม 2568 ต่อจากนั้นเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 130 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ วันที่ 8 11 16 และ 28 มีนาคม 2568 ส่วนที่สถานีตำรวจภูธรบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอบันนังสตาโดยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 22 และ 26 กุมภาพันธ์และวันที่ 11 มีนาคม 2568 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนในการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชน ในตอนบ่ายรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยมีหน่วยทหารตำรวจผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการร่วมรายงานสถานการณ์ซึ่งองคมนตรีได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานแก่หน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลประชาชน จากนั้นเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 6 ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 และมอบแก่หมู่ใหญ่กำธรวงนครที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 และอาสาสมัครทหารพรานสิทธิพรสายนาทีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ต่อจากนั้นไปประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อและเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้วสามารถหางานทำได้ทันทีหรือนำความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่10ตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐ10ตำรวจโทธนภัทรทองชัยสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีนอาสาสมัครทหารพรานมูหมัดอารอพัฒบินางสาวยูระยานีสีบะและนางสาวเต็มดวงวงศาเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 3 มกราคมวันที่ 7 กุมภาพันธ์วันที่ 8 17 24 และ 28 มีนาคม 2568 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ไปติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งเป็นเรือนจำแดนเดียวแดนเด็ดขาดมีอำนาจในการควบคุมผู้ต้องขังตั้งแต่พิจารณาคดีถึงโทษไม่เกิน 15 ปี มีผู้ต้องขังชายและหญิงจำนวน 1,856 คน โดยที่ประชุมยังกล่าวถึงการดำเนินงานโครงการในระยะที่ 4 ซึ่งเรือนจำทุกแห่งจะนำหลักสูตรของสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีมาเป็นแนวทางในการจัดฝึกอบรมฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยจากนั้นเปิดคลินิกทันตกรรมและห้องเอ็กซเรย์เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งบูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์สนับสนุนเครื่องมือแพทย์เพื่อให้บริการด้านทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นสำหรับผลการดำเนินงานตามโครงการมีกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นจัดบริการด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังด้านการป้องกันและควบคุมโรค HIV ซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบบีและวัณโรคผู้ต้องขังที่ตรวจพบจะได้รับการรักษาทุกคนและได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรจัดอบรมหลักสูตรพื้นฐานและหลักสูตรฟื้นฟูการปฐมพยาบาลและช่วยชีวิตพื้นฐาน ด้านการบริการสุขภาพจิตและจิตเวชนำศิลปะบำบัดดนตรีบำบัดและการพับกระดาษมาใช้กับผู้ป่วยจิตเวชส่วนกลุ่มบำบัดสำหรับผู้สูงอายุใช้การจักสานทำดอกไม้จันทน์ดอกไม้ประดิษฐ์และผู้ต้องขังพิการใช้กิจกรรมพับใบเตยเพื่อบำบัดหรือแก้ไขความพิการทางร่างกายจิตใจรวมทั้งปัญหาทางอารมณ์และสติปัญญาผู้ต้องขังที่ได้รับการฝึกวิชาชีพมีผู้ต้องขังเด็ดขาดได้รับเงินปันผลเฉลี่ยต่อหัวเพิ่มขึ้น ในตอนบ่ายเดินทางไปยังโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด 510 เตียงจัดระบบสนับสนุนการดำเนินงานของเรือนจำ 6 ด้านมีการจัดทีมแพทย์ตรวจรักษาผู้ต้องขังด้านโรคทั่วไปโรคเรื้อรังโรคจิตเวชด้านทันตกรรมโรคไวรัสตับอักเสบบีและซีรวมทั้ง telemedicine ให้คำปรึกษาสำหรับด้านสุขภาพจิตมีจิตแพทย์ตรวจผู้ต้องขังป่วยด้วยระบบ telemedicine สัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อลดการส่งออกรักษานอกเรือนจำโดยระบบสนับสนุนภายในโรงพยาบาลปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยในเฉลี่ยเดือนละ 12 คน และผู้ป่วยนอกจำเป็นต้องรับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเฉลี่ยเดือนละ 80 คน มีการจัดระบบช่องทางด่วนระบบประสานงานห้องตรวจผู้ป่วยนอกเพื่อลดระยะเวลาการรอคอยและลดจำนวนการส่งออกรวมทั้งหอผู้ป่วยในมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขรองรับผู้ต้องขังป่วยหนักและโรคที่จำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมุ่งฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้มีความเข้มแข็งต่อไป
แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 1 ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1 เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา 904 และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสามีความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งมาตรฐานองค์ความรู้และความเป็นอยู่ของผู้รับการอบรมโดยคัดเลือกผู้เข้ารับการฝึกจากกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลางประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจภาคประชาชนนักศึกษานักเรียนและนักเรียนเหล่าทัพซึ่งมีผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 รุ่นที่ 6 จำนวน 209 คนเข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน
ช่วงนี้ขอเชิญชมเวทีประ